บ Happy Valentine Day ผมใช้ได้เลย เป็นสัญลักษณ์ของผมเลยทุกครั้งที่ก่อนผมลงไลฟ์ผมก็จะใช้ตัวนี้ <laughs> ร้อนไป ขอน้ำพ่อค้างงเลยคนอื่นเขาจะขอลูกชิ้นขอเนื้อขอเส้นผมบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้ขอน้ำพิเศษนะคุยดีกว่าได้ได้เยอะก็มีเพื่อนมีอะไรมาทักทายก็ดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับเข้ามาทักทายกันนะครับก็พูดคุยกันได้นะครับ ครับ Happy Valentine Day นะครับ Happy Valentine Day ให้มีความสุขนะครับมีความสุขนะครับก็เพื่อนๆแป๊บนึงนะ สัญญาณติดนี่มันไม่ขึ้นไม่รู้เลย ก็เอามาเอามาเล่นด้วยเลยก็ดีเพราะเด็กมันจะมีความเป็นธรรมชาติเนาะ การหลายๆอย่างครับ สวัสดีครับคุณอุไรพรสารบัญ สวัสดีครับสวัสดีวันแห่งความรักนะครับให้มีความสุขนะครับวันนี้นะครับแบ่งปันรักให้กับโอ้ครับ มนทิพย์นะครับขอขออภัยนะถ้าผมอ่านผิดนะ สวัสดีวันแห่งความรักครับวันนี้ โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครับตอนนี้ก็ขึ้นป ห้ากว่าละก็ เกือบจะถึงป หกแล้วครับอีกนิดนึงเอง เลยต้องสู้ครับอีกนิดนึง นะวันนี้ก็ให้มีความสุขไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าแม่ตกใจเลยจู่ๆลูกชายมากอดแม่ทำไม <laughs> แม่งงว่าลูกจะมาอ้อนอะไรอีแม่อีก สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านนะครับ ทานเรียบร้อยผมก็ก๋วยเตี๋ยวพี่ก็ยังมีอาการไอ้ครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่เลยครับก็ก็ทานก๋วยเตี๋ยวแล้ว ครับทักทายทักทายกันได้นะครับก็ทำงานไปด้วยเนาะทำงานไปด้วยแล้วก็ทักทายพูดคุยไปนะสะสมนาทีไปเจตนาก็ให้นาที ไม่เข้าใจเลยว่าเครื่องเป็นอีแบ่งปันรักให้กันนะก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สร้างรายได้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะครับก็เนาะเดี๋ยวมันก็สำเร็จนะครับก็เป็นกำลัง ทำงานนักการพันลงอ๋อโอเค ไม่เป็นไรครับก็ก็ถือว่าเราเรามีเวลาเนาะก็ดีแล้วครับ อ๋อเหรอเหรอครับก็เนาะเอาต้องเดี๋ยวมีปัญหาแล้วผู้ปกครองหรือเปล่าอืมแต่ถ้าแต่ถ้ามันถ้าเป็นเด็กของของในคน <laughs> เพราะแกคนแก่แกไม่รู้หรอกวันนี้คือวันแห่งความรักนะอย่างน้อยก็คือการกอดกันการให้รอยยิ้มกัน ทักทาย นี้นะครับก็ ขอส่งความสุขส่งความรักนะครับ เองครับอีกนิดเดียวเอง <laughs> ก็ลุ้นอยู่อืมก็ลุ้นอยู่มันน่าวันนี้ผมว่าน่าจะปห้าทับสี่ขึ้นนะวันนี้นะผมว่าเพราะเพราะเมื่อวานปห้าทับสามให้กับแฟนให้กับลูกเนาะ นะฮะกอดแฟนหรือยังเอ่ยอย่าลืมกอดนะผมกอดแม่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ ผมลูกดีเด่นนะผมกอดแม่โทนของเราเป็นเด็กญาติพี่น้องเรามันก็โอเคเนาะจริงๆไอ้คลิปของเด็กมันก็น่ารักนะถ้ามาทำในเชิงบวกนะ อืมชอบไปแบ่งปันรักให้กันนะก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สร้างรายได้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะครับก็เนาะเดี๋ยวมันก็สำเร็จนะครับก็เป็นกำลัง สวัสดีครับสวัสดีครับ มันเป็นอะไรขึ้นนี้ งงเลย แสดงตัวตนของเราก็ดีครับ ดูเพราะบางครั้งเขาอาจจะมีกรอบเขตโดยเฉพาะถ้าเป็น องค์กรเอกชนเนาะเขาจะมีกฎระเบียบกติกาเรื่องตรงนี้อยู่เพราะเพราะเพราะบางคนสวัสดี ครับ เนาะ สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นถึงความรักเนาะวันนี้นะครับก็ให้สิบสี่เกษียณไปก็จะได้สี่สิบกว่าปีอย่างผมอ่ะ สวัสดีครับคุณสุมาลิสุมาลีหรือสุมาลิสุมาลิหรือเปล่าครับสวัสดีครับ งงเลยอ่ะ งงนะเดี๋ยวจำไปแป๊บนะ ติ๊ด วันนี้ วันนี้เราจะไม่ด่าสามีหรือแฟนเนาะ <laughs> เราจะไม่ตีลูกเนาะวันนี้นะคุณสมาลี <laughs> คนคนโตก็สิบห้าละคงเป็นสาวละคงไม่กล้าเลยแต่คนเล็กขวบกว่าครับก็เลยบอกว่าเออเอาขวบกว่าฮะ เอามาตอนเด็กมันดูเพราะบางครั้งเขาอาจจะมีกรอบเขตโดยเฉพาะถ้าเป็น องค์กรเอกชนเนาะเขาจะมีกฎระเบียบกติกาเรื่องตรงนี้อยู่เพราะเพราะเพราะบางคนโอ้ครับ มนทิพย์นะครับขอขออภัยนะถ้าผมอ่านผิดนะ สวัสดีเป็นแห่งความรักครับวันนี้ เขาให้ผมไปพักผ่อนละอีกสองปี อีกสองปีก็ไม่นานเนาะแป๊บเดียวเองอืม ก็ทำมาตั้งสามมันจะมีเฉพาะเครื่องของไอ้เนี่ย ไอโฟน เนาะของตัวอื่นจะใช้ไม่ได้ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ผมก็เลยเออมาใช้ใช้ตลอดนะอืม ถ้าถึงปหกหกหมื่นแล้วเนาะมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะก็ลองดูต่อไป <laughs> ผมก็อยากรู้เรียบร้อย อ่า อ่ารักเลย <laughs> วันนี้เป็นหนึ่งความรักนะครับสุขสันต์วันแห่งความรักนะครับวันนี้ ครับเช่นกันครับเช่นกันต้องอย่างนี้ ใครไม่เคยทำลองทำดูวันนี้เป็นวันที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านไม่เคยทำลองทำดูในสิ่งที่ดีในสิ่งที่มันเป็นความสุขแล้วก็ ของผมนะน่าจะไปถึงอยู่คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าอยู่ที่ผมขยันอีกถ้าผมไลฟ์ทุกวันอย่างเงี้ยมันถึงแน่ เพราะว่าตอนนี้มัน แต่ดีที่สุดเอาเราแหละถ้าไม่ยุ่งใครนะคุณต้าเนาะ <laughs> เอาเราแหละสบายที่สุดใช่ไหมอืม ก็ทำไปเถอะ กุ้งรัตดานะครับก็ทักทายนะครับก็วันนี้เนาะสบายๆผมก็มาสะสมนาทีครับ เมื่อคืนฟังอยู่ดีๆเสียงก็หายอย่าลืมกอดแฟนเด้อกอดลูกด้วย หรือให้ลูกกอดด้วยนะ <laughs> ถ้าอยู่กับพ่อแม่ถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็กอดพ่อแม่ด้วยผมอยู่กับแม่ผมกอดแม่หนึ่งก่อนเที่ยง <laughs> ก่อนเที่ยงก็แวบนิดนึงครับก็เลยนั่นแหละครับแต่ก็ดูงานดูอะไรไปเดี๋ยวตอนพักเที่ยงเราก็สบายเลยชิวๆ อืมอืมอืม อย่าลืมกอดแฟนเด้อกอดลูกด้วย หรือให้ลูกกอดด้วยนะ <laughs> ถ้าอยู่กับพ่อแม่ถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็กอดพ่อแม่ด้วยผมอยู่กับแม่ผมกอดแม่สุขสันต์วันวาเลนไทน์เช่นกันครับเช่นกันครับเช่นกันครับมีความสุขนะครับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำดีคิดดีเนาะ <laughs> ก็เลยแวบนิดนึงครับก็พอได้อยู่ก็ดีเนาะสบายสบาย <laughs> คุณต้าก็ไลฟ์เด็กๆก็ได้เนี่ยเอาเด็กๆน่ารักมาคุยกันนะครับเป็นแฟนกันก็ กอดกันหน่อยก็ดีเนาะถ้าเป็นแฟนกันถ้าถ้าเป็นพ่อแม่ลูกก็ พ่อแม่วันนี้เป็นความรักครับที่ ก็ไปขายของก็ทั้งแจกทั้งแถมเนาะแบ่งปันรักอย่าลืมยิ้มให้เขาด้วยนะ <laughs> ลงใช่ป่ะสุสุมณีอนาลงไหมครับ อ๋อก็เปิดแล้วเนี่ย แต่สัญญาณไม่ขึ้นดูงานทำงานอะไรไปด้วยนะฮะแล้วก็เปิดทักทายกับทุกท่านในวันแห่งความรัก นะครับก็ให้มีความสุขนะครับวันนี้นะครับก็รักกันนะครับรัก นะวันนี้ก็ให้มีความสุขเรียบร้อย ยาง่วงก็เลย กลับหนีก่อนแกก็แต่ก็คุยกันนานเหมือนกันนะเมื่อคืนเด็กๆที่พัก